วันนี้ จริงๆวันนี้เป็นวันสำคัญก็คือเป็นวัน อาสาฬหบูชานะ วันอาสาฬหบูชาเนี่ยจริงๆเป็นวันที่พิเศษตรงที่มี องค์ประกอบของพระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบ บทที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ยบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นบทที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของวันนี้แหละ บางที ถ้าเราไม่ได้เป็นคนศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องราวในพระพุทธศาสนาเราอาจจะนึกภาพเหตุการณ์ในวันนี้ไม่ออกเนาะ จริงๆเรื่องราวของวันนี้เนี่ยมัน เหมือนมีฉาก มีเรื่องราวมี setting นะ ก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเนี่ย ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้แล้วก็กลายเป็น พระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นยุคสมัยที่ผู้คนเนี่ยจริงๆแล้วเขาแสวงหาวิธีการที่จะออกจากวงจรของความทุกข์ออกจากวงจรของปัญหานะ ด้วยมีการ ฝึกฝนหลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นในอินเดียยุคสมัยนั้น คนที่ฝึกสมาธิ จนเข้าฌานเขาเรียกว่ารูปฌาน จนถึงอรูปฌานการเข้าสมาธิลึกๆจนกระทั่ง เป็นโรคประจำตัวใช่ไหม โอ้ หายแล้ว พระโธ นึกว่าเข้าฌานตามที่อาตมาเล่านะนึกว่าอาตมามีพลังวิเศษไปอยู่ สมมุติอย่างนี้นะเหตุการณ์อย่างนี้นะ ในยุคสมัยที่คนยังไม่เข้าใจกระบวนการของชีวิตเนี่ย ก็จะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน คนสมัยนั้นที่สามารถฝึกจนมีสมาธิลึกๆเกิดอภินิหารอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะ แล้วคนก็จะนึกว่าเส้นทางแบบนั้นเนี่ยคือเส้นทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าเริ่มต้นเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะก็ไปฝึกแบบนั้น แต่ฝึกไปจนสุดทางนะในเรื่องเล่าเนี่ยเขาจะบอกว่าท่านเป็นผู้ที่เหมือนเป็นอัจฉริยะในการที่จะฝึกฝนเรื่องราวเกี่ยวกับจิตใจ ไปฝึกกับอาจารย์ท่านไหนฝึกไม่นานก็สามารถที่จะสำเร็จวิชาของสำนักนั้นๆจนกระทั่งอาจารย์เนี่ยขอให้มาร่วมสอน แต่เจ้าชายสิทธัตถะในตอนนั้นเนี่ยก็พบว่า แม้ว่าจะเข้าสมาธิได้ลึก แม้ว่าจะทำอภินิหารได้มากมายแค่ไหน แก่นสารของความทุกข์ที่มันฝังในใจเนี่ย ยังอยู่ วงจรของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ยังเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วท่านก็เลยเลิกที่จะไปฝึกกับคนอื่น แล้วก็มาฝึกตามเส้นทางที่ตัวเองรู้สึกว่ามันจะนำไปสู่ความหลุดพ้น เริ่มต้นท่านก็ฝึกด้วยการทำตัวเองให้ลำบาก เขาเรียกว่าฝึกทุกขกิริยา ร่างกายเนี้ยเป็นรังของความทุกข์เพราะฉะนั้นทรมานมัน จิตใจไม่เกี่ยวกับร่างกายเพราะฉะนั้นเราดำรงอยู่กับจิตใจทำลายความรู้สึกของร่างกายลง จนกระทั่งเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แล้วท่านก็พบว่าเส้นทางนี้ก็ไม่ใช่ทาง จนกระทั่งท่านกลับมาทานอาหาร ฝึกที่จะดำรงอยู่กับสภาวะที่มันเป็นจริง โดยเปลี่ยนจากคนที่เข้าไปพยายามฝึกพยายามทำพยายามสร้างสมาธิอภินิหารการฝึกตนเหล่านั้นเนี่ย เปลี่ยนภาวะของการสัมพันธ์กับปรากฏการณ์เป็นการมาดูมันเฉยๆแทนที่จะฝึกสมาธิท่านกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวมาอยู่กับสติ การไม่เข้าไปสู่ความสุดโต่งใดๆเลยเนี่ย แค่รับรู้เฉยๆเนี่ยกลายเป็นหนทางที่นำไปสู่การตื่นรู้และกลายเป็นผู้ที่หลุดพ้นออกจากวงจรของการเชื่อว่าเราเป็นเรา จากวงจรของสังสารวัฏเนี่ย พอท่านเข้าใจสิ่งนี้ ท่านเลยพบว่าอ๋อตลอดที่ผ่านมานั้นเนี่ย ผิดทาง แม้ว่าจะทำอภินิหารได้มีสมาธิลึก แต่ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ทางที่ถูกคือการไม่เข้าไปสู่ความสุดโต่งของทุกทิศทางเลย กลับมาเป็นผู้ที่รู้เฉยๆถ้าพูดแบบภาษาง่ายๆที่เรามักจะคุ้นเคยนะ แต่มีความตั้งมั่นมากๆของจิตใจนะแต่ดำรงอยู่กับการมีสติรับรู้ปรากฏการณ์ตามความเป็นจริง อาการที่ท่านรู้อันเนี้ย เมื่อท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจึงกลายเป็นพระพุทธเจ้า นะ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงทำให้เกิด พุทธะ การที่ท่านมีความเข้าใจอันนี้สิ่งได้เข้าใจเนี่ยจึงเกิดธรรมะ สองแล้วนะในพระรัตนตรัยนะ แต่ก็ยังไม่ครบที่จะประกาศกลายเป็นศาสนาตรงที่ว่า ท่านรู้ตัวท่านรู้แล้ว มีปัญญาที่เกิดขึ้นเป็นธรรมะแล้ว แต่ยังไม่มีคนที่สามารถจะรู้ตามได้ พระพุทธเจ้าจึง เขาเรียกตอนนั้นถ้าตามประวัติเนี่ยนะเขาจะบอกว่าท่านใช้เวลาอยู่อีก49วันนะ ในการอยู่กับสภาวะนั้น เขาชอบเรียกว่าเสวยวิมุตติสุข แต่บางคนก็จะบอกว่าจริงๆช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ท่านดำรงอยู่กับสภาวะนี้ พิจารณาเหตุปัจจัยต่างๆ จนกระทั่งความเข้าใจมันแจ่มแจ้ง พบแล้วว่านี่คือทางที่เราจะสามารถสอนคนอื่นได้ ท่านก็เลยเริ่มต้นระลึกถึงว่าใครจะเป็นคนที่เหมาะที่สุด ที่ท่านจะเริ่มต้นมอบคำสอนนี้ให้แล้วสามารถน่าจะรู้ตามได้เพราะสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้ว เหมือนจะ ง่ายๆนะแค่การรู้เฉยๆเนี่ยแต่จริงๆมันมีความลึกซึ้งของการรู้ รู้เฉยๆเป็นต้นทางแต่รู้เฉยๆยังไงให้มันเกิดการตื่นจนกระทั่งมันหลุดพ้นเนี่ยมันมีความลึกซึ้งของเขา ท่านก็เล็งว่าผู้ที่มีความพร้อมเนี่ย คือคนที่เคยมาฝึกกับท่านสมัยทรมานร่างกาย ผู้ปฏิบัติร่วมกันกับท่านทั้งห้าเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระพุทธองค์ก็เลย ออกจากสถานที่ที่ท่านตรัสรู้นะ เดินทางไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า กลุ่มคนสองกลุ่มเนี้ยพระพุทธองค์กับปัญจวัคคีย์รู้จักกันอยู่แล้ว เคยฝึกด้วยกันมาแล้ว แล้วปัญจวัคคีย์ก็เคย หมดกำลังใจในการจะตามเจ้าชายสิทธัตถะ ในตอนที่ท่านเลิกทรมานตัวเอง พวกเขารู้สึกว่า นึกว่าเจ้าชายจะเอาจริง ถึงวันหนึ่งเจ้าชายก็ยอมแพ้ นะเปลี่ยนไปทานอาหารไปทำตัวตามสบายเหมือนเคย ปัญจวัคคีย์ก็เลย ละออกไปจากเจ้าชายสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าเนี่ยไปหาปัญจวัคคีย์เป็นกลุ่มแรก ตอนที่ไปถึงเนี่ยเขามีเรื่องเล่าว่าปัญจวัคคีย์เนี่ย รู้ว่าเจ้าชายสิทธัตถะกำลังมา และเขาก็คุยกันว่า ผู้ที่ยอมแพ้ระหว่างทางกำลังมา เราตกลงกันเลยนะเราจะไม่ต้อนรับเขา เราจะไม่คุยเราจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับ แต่พอพระพุทธเจ้าเดินมาใกล้เนี่ย ปรากฏว่าด้วยรัศมีของการตื่นรู้เนี่ย ภาวะของท่านเปลี่ยนไป ปัญจวัคคีย์เห็นแล้วก็เลยสุดท้ายก็เลย ยอมที่จะรับฟัง พระพุทธองค์ก็เลยแสดงธรรมเป็นครั้งแรก กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเนี่ย มีคนหนึ่ง ที่อาวุโสกว่าเพื่อน ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ ตามตำรานะเขาบอกว่าอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย เคยเจอพระพุทธเจ้าเคยเจอเจ้าชายสิทธัตถะ ตั้งแต่ท่านเพิ่งเกิด อัญญาโกณฑัญญะเป็นหนึ่งในพราหมณ์ที่ไปทำนาย ตอนที่ เจ้าชายน้อยเจ้าชายสิทธัตถะประสูติ พราหมณ์คนอื่นเนี่ย ทำนายว่า เจ้าชายองค์เนี้ย ถ้าเกิดเอาดีทางโลกจะได้เป็นมหาจักรพรรดิ แต่ถ้าออกบวชแสวงหาทางหลุดพ้นเขาจะตรัสรู้กลายเป็นพระพุทธเจ้า ในการทำนายครั้งนั้นเนี่ย อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นพราหมณ์หนุ่ม เป็นคนเดียวที่บอกว่าไม่ เจ้าชายคนนี้ จะไม่เป็นมหาจักรพรรดิเขาจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทางเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้ากลับมาหาปัญจวัคคีย์เนี่ย อัญญาโกณฑัญญะเนี่ย จะเป็นคนเดียวที่มีความมั่นใจว่า เป็นไปตามที่เขาเคยเห็นแล้ว5 คนที่ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมวันนั้นเนี่ยแต่ละคนอาจจะสภาวะทางจิตใจไม่เหมือนกันนะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงในวันนั้นก็คือบทที่เราเพิ่งสวดวันนี้ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร พวกโยมเคยรู้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เคยรู้ใช่ไหม นี่มันน่าตื่นเต้นนะ เหมือนกับเราไปอยู่ในบทละคร แบบนึงเลยนะจริงๆแล้ววันนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยเริ่มต้นด้วยการบอกว่า จริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราฝึกมาเนี่ย ทางที่แท้จริงเนี่ย เป็นทางที่ไม่ใช่ความสุดโต่งทั้งสองฝ่าย จำได้ไหมที่เราสวดเมื่อกี้เริ่มต้นด้วยคำนี้เลยนะ จริงๆแล้วไม่ใช่ทางสุดโต่งทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือ หวังว่าจะพ้นทุกข์ด้วยการเสพความสุข เราเคยทำมาแล้วเราเคยเป็นเจ้าชายความสุขจากรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยเขาเรียกว่าการเสพอารมณ์กามกามนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพศนะแต่เป็นการเสพผัสสะทางความรู้สึกของโลกเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกาย ท่านบอกว่าการเสพความสุขเหล่านั้นให้สุดโต่งเนี่ย ไม่ใช่ทางในขณะเดียวกันเราเคยไปฝึกด้วยกันนะ เราเคยไปอีกทางหนึ่งคือทรมานตัวเองให้สุดๆเลย สุดโต่งไปอีกทางหนึ่ง การทำตัวเองให้ลำบากที่เราสวดเมื่อกี้ท่านบอกว่าเราพบแล้วว่านั่นก็ไม่ใช่ทาง ทางที่แท้จริงที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น คือการ ไม่เข้าไปหาความสุดโต่งทั้งสองทางนั้น ไม่เข้าไปหาความสุดโต่งใดๆเลย เป็นการไม่เข้าไปยึดกับอะไรเลย บางทีเขาแปลนี้ว่าทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา แต่คำว่ากลางเนี้ย มันไม่ใช่การไปวัด ซ้ายกับขวาแล้วหาจุดกึ่งกลางนะ ความหมายจริงๆมันคือการไม่เข้าไปสู่ ความสุดโต่งไม่ว่าจะทางไหนเลยไม่เข้าไปยึดกับอะไรเลย ในแง่หนึ่งมันเหมือนกับพลิกใจกลับมาเป็นผู้เห็น เป็นผู้ดู ไม่เป็นผู้เป็นเนี่ยคำนี้ ในสายปฏิบัติเราจะคุ้นเคยกับคำประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คือการอธิบายคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาแบบง่ายๆนะการเป็นผู้ดูไม่เป็นผู้เป็นเนี่ย ไม่ยึดไม่เอา ท่านเริ่มแบบนี้ แล้วท่านก็บอกว่า แล้วหนทางในการฝึกตัวเองเนี่ย ท่านสรุปออกมาว่าจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ท่านเรียกว่า องค์ประกอบ8ประการสู่การตรัสรู้ หรือว่าอริยมรรคที่มี8หัวข้อ8ขั้นตอน8เรื่องราว อย่างที่เราสวดเราอาจจะคุ้นเคยเนาะเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมมีความเข้าใจที่ถูก มีวิธีคิดที่ถูก มีการใช้ชีวิตการพูด นะ การทำการงานชอบการมีชีวิตที่ชอบเป็นวิธีการวางชีวิตให้ถูก และสุดท้ายเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะต้องฝึกคือ ฝึกให้มีสติการรับรู้ที่ถูก และให้สติเนี้ยมันตั้งมั่นกลายเป็นสมาธิที่ถูก ถ้ากระบวนการนี้สมบูรณ์ จิตจะพัฒนาไปสู่ความหลุดพ้นเนี่ย เป็นครั้งแรกที่พระพุทธองค์แสดงอริยมรรคมีองค์8และท่านก็อธิบายว่าภาวะจริงๆของชีวิตเราเนี้ย ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย คือเรามีความทุกข์ แต่เรามักจะแก้ปัญหาทุกข์ที่เรามีในใจ แบบผิดเพี้ยนไปหน่อย เรานึกว่าเราจะแก้ทุกข์แต่ยิ่งทำบางทีเรายิ่งเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองนะ ท่านเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านค้นพบเนี่ยคืออริยสัจทั้งสี่ ชีวิตมีความทุกข์ ความทุกข์นี้มีเหตุ เหตุแห่งความทุกข์นี้ สามารถถูกละได้ เมื่อละแล้วจะพบกับความบริสุทธิ์ และวิธีการที่จะละความทุกข์นี้ คือเส้นทางแห่งการฝึกตนคืออริยมรรคมีองค์8ที่ท่านแสดง เพราะฉะนั้น ในวันนั้นเนี่ย ในวันนี้ของวันนั้นเนี่ย <laughs> ท่านบอกว่าทางที่แท้จริงไม่ใช่ทางสุดโต่งนะคือทางที่เป็นผู้ดูอยู่ตรงกลาง สิ่งที่เธอจะต้องฝึก คืออริยมรรคมีองค์8ปัญญาที่เธอจะรู้คือเธอจะรู้ถึงอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เนี่ย มีกิจที่เธอจะต้องทำต่ออริยสัจทั้งสี่เนี่ย คือความทุกข์เนี่ย ไม่ได้ให้ไปทะเลาะกับเขานะแต่ให้รู้ ทุกข์ให้รู้ เหตุของความทุกข์ให้ละ ทำไม่เหมือนกันนะ ทุกข์ให้รู้ เหตุของทุกข์ให้ละ มรรคคือวิธีการเนี่ย ให้เจริญทำให้มาก ผลของความหลุดพ้นเนี่ย นิโรธหรือความดับของทุกข์เนี่ย ให้ทำให้มันปรากฏขึ้นให้มันแจ้งขึ้น อันนี้เขาเรียกว่ากิจที่จะต้องทำกับอริยสัจทั้งสี่ ความทุกข์ให้รู้จักเขา ไม่ได้ให้ละนะแต่ให้รู้นะ แต่เหตุของความทุกข์นะให้ละ เหมือนโรคเนี่ย ไม่ได้ให้ไปละที่โรคนะ แต่ให้ไปละ เหตุที่ทำให้โรคมันเกิดนึกออกไหม ทุกข์ให้กำหนดรู้ สมุทัยให้ละ มรรค วิธีการเนี่ยให้เจริญ นิโรธ ผลของความหลุดพ้นเนี่ยให้ทำให้แจ้ง คำนี้หลวงพ่อเทียนพูดบ่อย เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่ากิจที่จะต้องทำกับอริยสัจทั้งสี่ เนี่ยอันนี้คือ หมวดของแต่ละสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงในวันนี้นะ ทางสายกลางมรรคแปดอริยสัจสี่ กิจที่ต้องทำต่ออริยสัจ และท่านก็บอกว่าแล้วผลเนี่ย นำไปสู่ความหลุดพ้นสิ้นเชิง และท่านก็ประกาศตนให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รู้ว่าและเราเนี่ยเป็นผู้ที่ถึงผลนั้นแล้ว เรามายืนยันว่าทำสิ่งนี้เกิดความหลุดพ้นจริงๆเป็นความหลุดพ้นที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังจากไหนมาก่อน ไม่เคยมีใครเข้าถึงมาก่อน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ฟังเนี่ย นั่งฟังด้วยกันนะอาตมาก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะตั้งใจฟังแหละ แต่เคยมีอาจารย์บางท่านก็วิเคราะห์ว่า แต่มีคนคนหนึ่งที่มั่นใจในสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังมากกว่าเพื่อน ใจท่านเปิดที่จะรับฟังโดยไม่เคลือบแคลงอะไรเลยมากกว่าเพื่อน คืออัญญาโกณฑัญญะ ในห้าคนนี้ อัญญาโกณฑัญญะเป็นคนเดียวที่เกิดดวงตาเห็นธรรมจากการฟังธรรมครั้งนี้ คือรู้แจ้งตามได้ เข้าถึงความเป็นอริยบุคคล ขั้นต้นคือเป็นพระโสดาบันจากการฟังธรรมครั้งนี้ นะอีกสี่ท่านเกิดศรัทธาแต่ยังไม่เกิดดวงตาเห็นธรรม หลังจากที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย จึงเกิดพระรัตนตรัยสมบูรณ์ขึ้น เป็นครั้งแรก คือมีพระพุทธองค์ผู้ที่ตรัสรู้และเป็นครู มีพระธรรม ภาวะแห่งความหลุดพ้นแล้วก็ปรากฏออกมาเป็นคำสอน แล้วก็มี ผู้ที่รู้ตาม มีผลเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้ยินได้ฟังตาม จึงเกิดเป็นผู้ที่เป็นพระสงฆ์ วันนี้ วันอาสาฬหบูชาเนี่ยจึงเป็นวันที่เรามาระลึกถึงว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้น พระพุทธศาสนาจึงสมบูรณ์ปรากฏขึ้นในวันนี้ ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยหลังจากนี้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ก็จึงดำรงอยู่กับพระพุทธองค์ต่อ ก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกันในฤดูฝนแรกเป็นพรรษา หลังจากนั้นท่านอยู่ด้วยกัน พระพุทธองค์ก็แสดงพระสูตรอื่นต่อนะ แสดงพระสูตรที่สองคืออนัตตลักขณสูตร เมื่อนั้นจึงเกิด พระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาขึ้น เพราะฉะนั้น นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันนี้ในวันอาสาฬหบูชาเนาะ เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในพระพุทธศาสนาเวลาเรามาลึกถึงวันนี้ เราก็ระลึกถึงเหตุการณ์นี้แหละเนาะอย่างพระสูตรที่เราสวดเมื่อกี้ อาจจะ ปรับให้มันเหมาะกับการสวดเป็นประจำ ในวัดที่เน้นเนื้อหาของการฝึกเนาะ แต่จริงๆธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรยาวกว่านี้นะ ในตอนท้ายจะมีบทต่อจากนี้อีกนะ ถ้าใครอยากเข้าใจเนื้อหาเต็มๆลองไปค้นคว้าต่อก็ได้ จะมีบทต่อจากนี้ เรื่องราวต่อจากนี้ก็จะมีว่าหลังจากพระพุทธองค์แสดงธรรมบทนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเทวดาทุกภพภูมิต่างบรรลือลั่นว่านี่คือธรรมที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน นะเทวดาทุกภพภูมิต่างอำนวยอวยพรกับเหตุการณ์นี้ และในตอนท้ายเนี่ยเขาจะบอกว่า และจากเหตุการณ์นี้พระพุทธองค์ก็ได้เปล่งวาจาออกมาว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้ว โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เป็นการยืนยันว่ามีผู้รู้ตามเป็นครั้งแรกเนาะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนาะ ก็ อาตมาก็มาแบ่งปันให้ฟัง เหมือนเล่านิทานไหมเหมือนไม่เทศเนาะ ทีนี้ สิ่งที่เรามาฝึกกันที่ วัดสนามในเนี่ย วิธีการที่เราฝึกคือการฝึกตามอริยมรรคอันนี้ชัดๆเลย เน้นที่การฝึกเจริญสติ ทำสติให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ พอเป็นสมาธิแล้ว การตื่นภายในเนี่ยเราจะเข้าไปเห็นกระบวนการทำงานของชีวิตและจิตใจเราเนี่ย เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิ เกิดเป็นการ คิดที่ถูกต้องวาจาที่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกต้องตามมาเมื่อเราเริ่มต้นมีสติ นะเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ย ในการฝึกที่นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนวิธีการฝึกแบบหลวงพ่อเทียนจุดเด่นก็คือเราไม่ได้เน้นการศึกษาอะไรเยอะ ศึกษาสิ่งที่จำเป็นและทำสิ่งที่จำเป็นเนี้ยอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือหัวใจของวิธีการฝึกแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ถ้าจะพูดถึงว่าเฉลิมฉลองอะไรนะเฉลิมฉลองการเกิดขึ้นของสังฆะนะ พุทธธรรมสังฆะเนี่ยสังฆะได้เกิดขึ้นในวันนี้มีพระสงฆ์ผู้รู้ตาม ก็ ประมาณนี้เนาะ เรามาพูดถึงสังฆะในช่วงที่ บ้านเมืองก็เรื่องสังฆะก็น่าตื่นตาตื่นใจอยู่ไม่น้อยนะใช่ไหมช่วงนี้ ไม่รู้นะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะพอดี ของธรรมก็ได้นะ บางที สิ่งที่ ควรกับสิ่งที่ไม่ควรที่ปะปนกันอยู่เนี่ย การที่สิ่งที่ไม่ควรได้ถูกเปิดเผยแล้วเราจะได้สามารถแยกแยะได้ถูกก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องดีที่ คือความเป็นสังฆะเนี่ย เวลาเราพูดถึงพระสงฆ์เนี่ย รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาแยกออกอย่างนี้นะ เวลาที่เราสวดอย่างบททำวัดเย็นทำวัดเช้าเนี่ย เวลาเขาพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ที่สรรเสริญในบทสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย เขาสรรเสริญพระสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์นะ เคยได้อ่าน เคยสวดและเคยจำคำแปลได้ไหม เขาจะพูดถึงคู่แห่งบุรุษสี่คู่ คือเขาพูดถึงว่าสิ่งที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเนี่ย คือพระพุทธองค์ พระธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นแล้วก็อริยสงฆ์คือผู้ที่ฝึกตามจนกระทั่งเกิดผลน่ะ ผู้ที่เป็นผลของการฝึกนะคือ ในพุทธศาสนาเราจะมีลำดับขั้นของการตื่นรู้เนาะพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ นะสมมติแบ่งออกเป็น4ลักษณะอย่างเงี้ย ผู้ที่เข้าถึงสภาวะเหล่านี้จึงเป็นผู้ที่เราถือว่าเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจสำหรับชาวพุทธนะ เป็นคณะของอริยสงฆ์ ผู้ที่เข้าถึงธรรมแบบนี้ ท่านจะไม่ย้อนกลับแล้วคือภาวะของการเข้าใจธรรมะนี้จะไม่ตกต่ำลงมา จึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่จะไม่เสื่อม เนาะ แต่ในขณะเดียวกันอีกแง่มุมหนึ่งเวลาเราพูดถึงพระสงฆ์เนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่าอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์ เคยได้ยินคำนี้ไหมสมมุติสงฆ์สมมุติสงฆ์เนี่ย พวกอาตมานี่แหละ <laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะอาตมานี่แหละคนหนึ่งผู้ที่มาบวช เพราะว่าหวังว่าการบวชเนี่ยจะเกื้อกูลให้เราเข้าถึง ผลของการฝึกฝนได้ดีขึ้น อยากจะเจริญรอยตามคำสอนจึงมาบวช รู้อยู่นะว่าเราไม่ใช่อริยสงฆ์อย่างที่เราสวดนะ แต่เราสมมุติตัวเองเป็นพระสงฆ์เพื่อเอื้อเฟื้อต่อการฝึก เพราะฉะนั้นเราก็ยังเป็นผู้ที่บางทีก็ถูกบางทีก็ผิดได้เหมือนกัน เป็นผู้กำลังฝึกตน นะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นสมมุติสงฆ์เนี่ยบางทีเขาบอกว่าก็เป็นลูกชาวบ้านนั่นแหละมาบวชอันนี้ก็ถูก เป็นผู้ที่อยากจะฝึกตัวเอง บางครั้งเกิดความเสื่อม เกิดความผิดพลาดเกิดความ ไม่เหมาะไม่ควร ในกลุ่มของผู้ที่ตั้งใจมาฝึกตนเนี่ย ก็อยากให้พวกเรามองให้ออกว่านี่คือผู้อยากมาฝึกตน ผู้ที่ยังไม่ได้สมบูรณ์นะสมมุติสงฆ์เนี่ยผิดพลาดได้เสื่อมได้ เปลี่ยนแปลงได้เนาะ ถ้าเรามองแบบนี้เราจะแยกออกว่าอ๋อสิ่งที่มีปัญหาในสังคมบางช่วงเนี่ย คือผู้ที่มาฝึกผู้ที่มาบวชเป็นสมมุติสงฆ์ ส่วนผู้ที่เป็นอริยสงฆ์เนี่ย คุณค่าท่านก็ไม่ได้เสื่อมด้อยลงหรอก ถ้าเราแยกออกอย่างนี้เราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว พุทธศาสนาก็ยังมั่นคง คนที่มาฝึกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เนาะ อันนี้คือความหมายของพระสงฆ์นะ มันมีอีกความหมายหนึ่งนะที่อาตมาอยากจะแบ่งปันในเรื่องของคำว่าพระสงฆ์คำว่าสงฆ์นะ เวลาเราพูดถึงสงฆ์เนี่ย เราจะนึกถึงพระใช่ไหม เพราะว่าเราสวดอย่างนี้เราก็พูดถึงพระสงฆ์ แต่จริงๆแล้วคำคำนี้อีกแง่หนึ่งเนี่ย คำว่า พุทธธรรมสังฆะเนี่ย คำว่าสังฆะเนี่ย โยมคิดว่าโยมเป็นสังฆะไหม เราเป็นสังฆะกันไหม เราเป็นนะ โยมไม่ได้เป็นพระนะแต่พวกเราคือสังฆะ สังฆะคือหมู่คนที่สนใจเรื่องนี้ร่วมกันอยากจะฝึกฝนเรื่องนี้ร่วมกันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่ได้อยู่ในวงจรนี้นะ เราอยู่ในบริษัทเดียวกันพุทธบริษัทเนี่ย มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำมีพระธรรมเป็นคำสอนที่เราจะฝึกด้วยกัน มีสังฆะ ผู้ที่อยู่ในบริษัทนี้ที่ทำหน้าที่ต่างกันแต่เกื้อกูลกัน เนาะเพราะฉะนั้นคำว่าสังฆะเนี่ย ความหมายกว้างเนี่ยไม่ได้แปลว่าเฉพาะพระสงฆ์ที่บวชเป็นพระเท่านั้น ญาติโยมที่ฝึกตัวเองก็เป็นสังฆะ ใครก็ตามที่ฝึกตามคำสอนนี้ปรารถนาผล หรือปรารถนาจะส่งเสริมให้คนอื่นได้ผลเนี่ยเราก็เป็นสังฆะร่วมกัน เพราะฉะนั้น พวกโยมก็ ไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> เป็นสังฆะร่วมกันนี่แหละ เนาะ ในทางกลับกันนะ ถ้าใครสักคนมาบวช แต่ไม่ได้อยากจะฝึกตามคำสอน ไม่ได้อยากจะเข้าสู่ความพ้นทุกข์ไม่ได้ตั้งใจฝึกฝนตัวเองเนี่ย แม้จะเป็นพระ อาจจะไม่ใช่สังฆะก็ได้นะ นึกออกไหม บางคนมาบวช แต่ว่า ไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องภายในไม่ได้สนใจจะฝึกฝนตัวเองตามคำสอนไม่ได้สนใจจะรักษาสถานะสภาวะของความเป็นพระเนี่ย แม้ว่าจะห่มจีวรอยู่บางทีก็ไม่ใช่สังฆะนะ กระบวนการบางอย่างในสังคมที่บางทีแล้ว เกิดขึ้นมาแบบ มีอยู่แล้วทำให้การเจริญทางธรรมไม่งอกงามเนี่ย กระบวนการเหล่านั้นก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสังฆะที่พระพุทธองค์หมายถึงนะ เพราะฉะนั้น เวลาเรามองอะไรอย่างนี้ก็สามารถมองได้หลายมิติเนาะมองกว้างๆก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะในวันอาสาฬหบูชาเนี่ยก็เป็นวันที่เรามาระลึกถึงพระรัตนตรัย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวันที่เกิด สังฆะขึ้น สังฆะทั้งในแง่ของ สงฆ์ ในแง่ของสมมุติสงฆ์แล้วก็ในแง่ของสังฆะของผู้ร่วมปฏิบัติธรรม นะก็ขอ ให้พวกเราได้ระลึกถึงสิ่งนี้เนาะแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะ ในพรรษานี้นะ พระสงฆ์ที่จำพรรษาที่นี่ก็เชื่อว่าญาติโยมก็น่าจะถือโอกาสนี้นะ เข้ามา ทุกวันก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ มาทำวัดเย็นร่วมกันมาปฏิบัติธรรมร่วมกันฟังธรรมในตอนเย็นตอนกลางวันก็จะมีญาติโยมมีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติร่วมกันบางทีมีคำถามอะไรมาฝึกด้วยกัน นะที่วัดสนามใน ตามแนวทางของหลวงพ่อเทียน แล้วก็ตามปฏิปทาของหลวงพ่อทองนะที่พวกเราจะมาฝึกด้วยการเจริญสติด้วยการเคลื่อนไหว ก็ใช้วิธีการนี้เป็นพื้นฐานสำคัญในการเจริญภาวนาที่นี่ ก็ขอพวกเราใช้โอกาสนี้เนาะ มาเรียนรู้ร่วมกันปฏิบัติร่วมกันเนาะ วันนี้อาตมาก็ขอโอกาสปรารภธรรมเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาแต่เพียงเท่านี้นะขออนุโมทนาด้วยสาธุ